กำลังสิกลับบ้านเดินทางไปสนามบินพัดมาเห็นแสงเหนืออยู่ในเมืองทุกคนนี่เป็นครั้งที่สองที่ได้เห็นแสงเหนืออุ้ยโคตรงามมาเห็นอยู่ในเมืองแบบอ่ามาเต้นระบำบำบำให้เฮาเบิ่งชัดๆแบบนี้เลยนะทุกคนนี่ก็คือแสงเหนืออยู่ norway นั่นเองทุกคนอ่าโนอยู่บ่อนแจ้งมันก็อาจสิบ่เห็นชัดปานใดถ้าไปอยู่บ่อนมืดบอกเลยว่าโคตรจะงามเลยแหละ
แสงเหนือทุกคนเห็นบ่แสงเหนือ
ทุกคนคิดเห็นจังใดว่างามบ่ Anano รู้สึกว่ามันว้าวแฮงเนาะมันเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติบ่ได้มีไผสร้างขึ้นมันมานะทุกคน ถ้าผู้ใดอยากมาเบิ่งแสงเหนือก็มาในช่วงอ่าตอนนี้ได้เลยเนาะอยู่ norway เดือนกันยาถึงเดือนเมษายนอยู่อ่าทอมโซอัตตา lofoten บ่สามารถมาเบิ่งได้ทุกคน Anano ก็หาแต่นั่งเรือมาจาก lofoten มาลงบูเดก็บ่ไกลจาก lofoten เนาะประมาณสี่ชั่วโมงพัดมาเห็นอยู่ในเมืองจ๋าๆแบบซี่เลยเนาะแล้วสิมักมีหลายคนถามมาว่าแสงเหนือเกิดขึ้นมาจากหยังเนาะอ่า Anano สิอธิบายคร่าวๆเนาะมันเข้าใจง่ายๆ ก็คือแสงเหนือเกิดขึ้นจากพระอาทิตย์ปล่อยลมสุริยะ ซึ่งมีอนุภาคน้อยๆพุ่งออกมาจากโลก พออนุภาคพวกนี้นะมาชนกับชั้นบรรยากาศของโลก โดยเฉพาะบริเวณใกล้ชั้นขอบโลก ก็จะเกิดแสงงามๆของแสงต่างๆที่เราเห็นก็คือแล้วแต่ว่ามันสิชนตามกับชั้นบรรยากาศตัวใดเนาะทุกคน
แล้วสี
ถ้าเป็นสีเขียวเกิดจากชั้นบรรยากาศออกซิเจนเนาะทุกคน สีแดงเกิดขึ้นจากการชนของออกซิเจน แต่อยู่สูงขึ้นไปอีก สีน้ำตาลหรือสีม่วงเกิดขึ้นจากการชนของไฮโดรเจนเนาะ และนี่ก็คือเป็นปรากฏการณ์ของธรรมชาติเนาะบ่มีไผสร้างขึ้นมา มันเกิดจากอ่าสภาพอากาศต่างๆ มันเป็นไปตามธรรมชาติของโลกใบนี้นั่นเองเนาะ เป็นความสวยงามของโลกนี่เองทุกคนก็เป็นโชคของเฮาเนาะก่อนกลับบ้านก่อนเดินทางก็ได้เห็นแสงเหนือ อ่า มันสิมาแป๊บเดียวแล้วมันก็ไปเนาะ มันคือลมมันก็พอแฮงเนี่ยทุกคน มันสิพัดไป มันก็เลยเต้นระบำไปเรื่อยๆแหละทุกคน